สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมาเล่นเป็นปืนอ่าเหมือน เอ เค กันหน่อยนะ หลายๆคนก็บอกว่าปืน เอ เค นะเนี่ยมันไม่ใช่ปืน เอ เค นะครับผมเป็นปืนอ่า M เจ็ดสิบหก ZASTAVA นะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะมาโชว์ไก่ให้เพื่อนดูนะ หลายๆคนก็ถามว่าทำไมผมเล่นแต่ด่านเดียวนะ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนมาดูนะ เล่นนะซิงเกิลนะครับผมผมจะชอบเล่น single snipe นะ ส่วนมากนะเพื่อนๆก็ดูนะอ่ะผมก็ก็จะกดโหมดให้เพื่อนดูเป็นโหมดอ่าเล่น snipe นะ ผมบอกเลยด่านโกดังเนี่ยเห็นไหมด่านเดิม นะด่านนี้อีกแล้วเห็นไหม เพื่อนลองดูนะเป็นซิงเกิลนะมีแต่ด่านเดียวเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย กดเป็นสิบห้องก็เจอแต่ด่านเดียวนะเพื่อนก็เข้าใจผมหน่อยนะครับว่าผมเล่นแต่ด่านเดียวหลายๆคนก็บอกว่าผมเล่นแต่ด่านเดียวจังพี่ ก็นี่แหละครับผมประมาณนี้เห็นไหมกดมาเห็นไหมมีแต่ด่านเดียวเลย เพราะว่าผมไม่ได้สร้างยืนนะยืนเล่นนะยืนแบบถ้าผมสร้างยืนก็คือ ไม่มีใครเข้าครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะโชว์ไก่ให้เพื่อนดูสักหนึ่งเกมแล้วครับ มาครับเพื่อนๆก็ จะเล่นขำๆกันหน่อยนะครับผมอยากให้ดูขำๆนะ ซ้ายมือ เอ้ยโดนลัดว่ะเพื่อน เหลือเชื่อว่ะ โอ้โหยิงก็ไม่ตายว่ะ ผมไม่อยากเล่นดราก้อนดอฟนะอย่าให้ผมเล่นนะ ยิงก็ไม่ตายว่ะโอ้โหเจ๋ง หน้าผมไม่แหละ โอ้เรียบร้อยอย่างนี้ เอ้า หลังมาวะ เรียบร้อย โอ้ห้องนี้มันมีแต่คนตึงๆนะเพื่อน มีแต่คนตึงๆว่ะ มีคนเล่นเก่งๆว่ะห้องนี้ เล่นยากแล้วผม ไหนวะกี้ เสื้อน้ำเงินนะ โอ้โหยิงก็ไม่โดน ผมคิดไปได้ถ้าผมยิงไม่โดนผมจะตายเอง ยิงก็ไม่โดนว่ะ เขานะยิงผมไม่โดน เฮ้ยเกินไป เฮ้ย เกินว่ะ ผมลนเองนะตอนนี้ ตึงนะท่องนี้ ยิงก็ไม่ตายว่ะ เขายิงผมไม่ตายนะสามนัดแล้วเนี่ย ได้อยู่ อุ้ย โอ้โหเกินไปปะ อย่าบอกว่าเห็นผมจริง วิ่งผ่านผมไปเลยนะ โอ้ยอย่างนี้ก็เจ็บสิ เกินไปนะเพื่อนเพื่อน ยิงก็ไม่ตายอะ ผมนี่ยิงใครไม่ตายเลยหล่นเกินอะ เฮ้ย โอ้โห โดนลอยหลังก็ดีเฮ้ย โอ้โหเว้ย อุ้ยไม่ตายว่ะ อู้ สองตัวนะเมื่อกี้เนี่ย ห้องนี้มีแต่คนแม่นๆป่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่ เฮ้ย โอ้โห โอ้โคตรลนอะ โคตรลนอะ
Double kill.
Special point. Special point.